สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะทุกคน วันที่ เอ่อ ยี่สิบเจ็ด นะคะทุกคน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคนคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ส่วนคู่ที่ใจจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นนะคะ ระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดนะคะทุกท่านค่ะ มัดรวมนี้เอามาจากไหนทุกคนมาดู เอามาจากนอยแยกที่ใจทำแหละทุกคนนี่มัดรวมสามกับศูนย์นี้นะคะเจจะมาจับคู่ให้ใหม่ บางคู่ก็มีในนี้นะทุกคน บางคู่ก็ไม่มีนะคะ เรามาดูกันนะคะ วันที่ยี่สิบหกเข้าหรือหลุดเนาะค่ะทุกคน วันที่ยี่สิบหกนะคะ ทุกคนจะหาฮานอยเช้ากับฮานอยท้องถิ่นไม่เห็นอีกแล้ว ไม่รู้เข้าหรือหลุดนะคะ นอยจะให้เด่นห้าและหกนะคะ มานอย เอส ดี มาเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าแปด เด่นมาห้าเข้าคู่ห้าแปดแปดห้า มาอาเซียนมาสองห้าสี่เก้าแปด เด่นมาห้าเข้าคู่ห้าสี่สี่ห้านอยสตาร์มาเก้าแปดแปดสี่สองหลุดนะคะ นอยทีวีมาเจ็ดหนึ่งหนึ่ง หกแปดเจ็ดหลุดนะคะ ทุกท่านค่ะ แล้วก็ไปเข้านอยไหนอีกนะคะ ไปเข้านอย นอยปกติเนาะทุกคนหกนะคะหกหนึ่งหนึ่งหกนะคะ ทุกท่านเมื่อวานนี้ก็ไหลบ้างหลุดบ้างตามประสานะ ทุกคนแล้วก็ไปเข้านอยสุดท้ายนอย วี ไอ พี ไปเข้าห้านะคะ แต่ว่าเจไม่ได้จับห้าเก้าให้เนาะทุกคน เอาไปต่อค่ะพี่น้องยี่สิบเจ็ดก็อืมขอให้เฮงๆปังๆถ้าชอบนะถ้าทุกคนชอบเลขศูนย์นะ ตัวเด่นก็คือสามและศูนย์นะคะ เอามาจากฮานอยที่ทำเป็นแยกเอามาจากมัดรวมตัวนั้นแหละทุกคนเอามาจับคู่ให้ใหม่ นะคะสามสองสองสาม สามศูนย์ศูนย์สาม สามเจ็ดเจ็ดสาม สามเก้าเก้าสามนะคะ ศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์นะคะจะเอาเลขกระจกของสามมาเป็นแปดนะคะทุกท่าน คู่ตัวเด่นนะคะสามศูนย์ศูนย์สามคู่ที่ใจชอบนะสามเก้าเก้าสามนะคะทุกท่านค่ะ เป็นจังไดพี่น้องมักบ่ค่ะ <laughs> มักก็ตามกันต่อพี่น้องบ่มักกะแค่เลื่อนผ่านเนาะค่ะ สถิติแนวทางมีเขาไม่หลุดพี่น้องบ่ได้เข้าทุกมือบ่ได้หลุดทุกมือมีสติในการรับชมและรับฟังนะคะ และวิเคราะห์แนวทางด้วยตัวของท่านเองนะคะ ทุกท่านตั้งแต่เช้ามามันเข้าไหมเราจะตามต่อดีหรือไม่ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของ เอฟ ซี นะคะ ให้สังเกตเอาเนาะทุกคนปัจจัยเป็นของท่านเองเจเป็นแอดมินมีหน้าที่วางแนวทางนะคะ แนวทางไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะทุกท่านสำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้สำหรับวันนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะ โชคโชคมันมันสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ